ครั้งเคยมีคนผีปีศาจต้องมนต์คำสาปให้กลายเป็นหินไม่เคยได้รู้ไม่เคยสัมผัสไม่เคยได้กัดไม่เคยได้กินเวลาผ่านไปคำสาปเริ่มสิ้นความแค้นในหินและลุกเป็นไฟ คำสาปสิ้นเดินดินความแค้นรวบรวมทั้งแรงทั้งจิตวิญญาณกูขอสาปให้ดวงจันทร์สีเลือดอาทิตย์จงเดือดพื้นดินจงแตกทะเลเป็นบ้าพายุคุ้มข้างผู้คนต่างนั่งเฝ้ารอความตาย เย้ เย้ เขาต้องชิบหายความตายพินาศความชั่วอุบัติความดีสลายผู้คนล้มตายหมายถึงจุดจบพื้นดินกบหน้าอาบีใครรอดความสาปความแค้นยังคงบอดไปขึ้นสู่แดนพบอสูรกาย เออ เออ เออ